สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวานหวานก็จะมาแชร์วิธีการทำเมนูนมหมีเย็นแล้วก็นมหมีปั่นค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็ไม่ได้ทำแบบธรรมดานะ วันนี้เราจะทำเป็นนมหมีเรนโบว์หรือว่านมหมีสีรุ้งนะคะ เป็นสีพาสเทลน่ารักน่ารักฟุ้งฟิ้งนะคะ และก่อนที่จะไปดูวิธีการทำก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูใหม่ๆนะคะ ค่ะสำหรับเมนูแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาทำเป็นนมหมีปั่นกันก่อนละกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าทำเป็นเมนูเย็นเดี๋ยวมันจะละลายหมดก่อนเนาะ และสำหรับนมตราหมีนะคะ เราก็จะใช้เป็นสูตรดั้งเดิมค่ะ ฉลากสีเหลืองค่ะ วันนี้ก็จะทำเป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ก็จะใช้นมตราหมีอยู่ที่ หนึ่ง กระป๋องค่ะ หนึ่ง กระป๋องก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ หรือจะใช้เป็นนมสดก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่ใช้นมหมีนะคะ สูตรนี้ก็ทำได้ทั้ง เอ่อ นมสดแล้วก็นมตราหมีนะคะ ใช้สูตรเดียวกันได้เลย จากนั้นก็จะตามด้วยนมข้นจืดนะคะ เพื่อเพิ่มความมันค่ะ จะใช้นมข้นจืดอยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็จะตามด้วยน้ำเชื่อมค่ะ จะใส่น้ำเชื่อมไปที่ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ ความหวานนี่ปรับได้ตามชอบได้เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยนมข้นหวานค่ะ จะใส่นมข้นหวานอยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ เราจะไม่ใส่นมข้นหวานเยอะนะคะ เดี๋ยวเขาจะไปกลบกลิ่นของ เอ่อ นมหมีนะคะ ถ้าใครอยากเพิ่มความหวานก็ให้ไปเพิ่มไปลดในส่วนของน้ำเชื่อมได้นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เตรียมนำไปปั่นได้เลยค่ะ เตรียมโถปั่นนะคะ หลังจากนั้นก็เทนมที่เราผสมไว้นะคะ ลงไปในโถปั่นได้เลย แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เต็มๆแก้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะใส่เพิ่มไปอีกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เกือบครึ่งแก้วเลยนะคะ สำหรับน้ำแข็งหลอดเล็กนะ จากนั้นเราก็จะนำไปปั่นได้เลยค่ะ พอปั่นละเอียดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปผสมสีนะคะ ตามที่เราต้องการ แล้วก็เทใส่แก้วได้เลยค่ะ นี่นะคะ ปั่นมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งใส่แก้วเพื่อที่จะผสมสีนะคะ เนี่ยค่ะ ได้แล้วนะคะ สามแก้ว เพราะว่าเราจะทำเป็นสามสีนะคะ ซึ่งสีที่เราจะใช้ทำวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีผสมอาหารนะคะ ก็ตามนี้ได้เลยค่ะ ก็จะมีสีเหลืองมะนาวนะคะ สีแดงสตรอเบอรี่ แล้วก็สีฟ้าค่ะ เพื่อนๆสามารถเลือกใช้สีอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามชอบได้เลย หรือถ้าใครที่ไม่อยากใช้เป็นสีผสมอาหารนะคะ ก็สามารถใช้พวกน้ำไซรัปรสผลไม้ที่เป็นสีต่างๆได้เลยค่ะ หรือจะเป็นน้ำเฮบูบอยก็ได้นะคะ แต่ต้องดูรสชาติด้วยนะคะว่าเขาไปกันได้หรือเปล่าเนาะ ก็หยดสีผสมอาหารลงไปเลยค่ะ ก็ค่อยๆใส่ทีละนิดก่อนนะคะ ผสมดูก่อนเนาะว่าเขาได้สีที่เราต้องการหรือยัง ถ้าสียังอ่อนอยู่เราก็สามารถเพิ่มได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวเขาสีเข้มเกินไปเราจะแก้ไม่ได้เนาะ ก็คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปผสมทั้งหมดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็ผสมสีเรียบร้อยตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเทใส่แก้วได้เลยค่ะ ก็เรียงสีได้ตามชอบได้เลยนะคะ จะใส่สีไหนไว้บนไว้ล่างก็แล้วแต่ได้เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ นี่ค่ะ ก็จะค่อยๆตักไปใส่บริเวณขอบๆก่อนนะคะ เพราะว่าป้องกันถ้าเราเทลงไปทีเดียวเลย น้ำในส่วนของที่เขาละลายแล้วอะค่ะ เขาก็จะซึมลงไปผสมสีกันนะคะ เดี๋ยวจะดูไม่สวยค่ะ ตามด้วยสีสุดท้ายเลยค่ะ ก็ทำเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้เราจะไม่ใส่พูนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะขอตกแต่งด้วย เอ่อ วิปครีมด้วยค่ะ วิปครีมของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นวิปครีมเรนโบว์ด้วยค่ะ ก็จะบีบลงไปเลย อันนี้บีบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะทุกคน เพราะว่าหัวบีบเขาเล็กค่ะ ถ้าใครใช้เป็นถุงบีบแบบนี้นะคะ แนะนำให้ใช้หัวบีบเบอร์ หนึ่ง เอ็ม นะคะ จะได้บีบออกมาแล้วสวยๆค่ะ อันนี้บีบออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ละค่ะ แล้วก็จะตกแต่งด้วย waffle stick นะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าวันนี้เราไม่มีมัชเมลโล่นะคะ ถ้าใครมีมัชเมลโล่สีรุ้งนะคะ ก็สามารถนำมาตกแต่งได้นะคะ ก็จะได้สวยงามไปโทนเดียวกันเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ แป๊บเดียวเขาก็สีก็เริ่มละลายลงมาหากันแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปทำเมนูเย็นกันต่อเลยดีกว่าเนาะ สำหรับเมนูนมหมี่เย็นนะคะ วันนี้ก็จะทำเป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เหมือนกันค่ะ ก็จะใช้นมหมี่หนึ่งกระป๋องเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เทลงไปเลยนะคะ หนึ่งกระป๋องอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ หลังจากนั้นก็จะตามด้วยนมข้นจืดค่ะ จะใส่นมข้นจืดไปที่ หกสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ก็จะได้เป็น สองร้อย มิลลิลิตร พอดีเลยนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันสักหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะแบ่งนมเป็นสามส่วนนะคะ เพื่อที่จะแยกสีค่ะ ก็จะเทแบ่งเป็นสามแก้วนะคะ เพื่อที่จะผสมสีค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ อันนี้จะเป็นชั้นล่างสุดนะคะ ชั้นกลางแล้วก็ชั้นบนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผสมสีกันก่อนเลยนะคะ เพื่อที่จะแยกชั้นได้ชัดเจนเนาะ ก็จะใช้เป็นสีผสมอาหารเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ สำหรับชั้นล่างสุดนะคะ จะใช้เป็นสีฟ้านะคะ ก็ใส่สีได้ตามชอบเลยค่ะ ชอบสีเข้มสีอ่อนนะคะ ซึ่งชั้นล่างสุดนะคะ จะแบ่งนมอยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ แต่ละชั้นนะคะ จะใช้นมไม่เท่ากันนะ เนี่ยค่ะ พอเราผสมสีเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาใส่นมข้นหวานค่ะ สำหรับชั้นแรกนะคะ เราจะใส่นมข้นหวานอยู่ที่ ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ เราจะไล่ระดับความหวานเป็นชั้นนะคะ ชั้นล่างสุดก็ต้องหวานสุดนะคะ เพื่อที่เวลาเราเทน้ำนะคะ เขาจะได้ไม่ไหลรวมกันนะคะ เขาจะได้แยกชั้นอย่าง เอ่อ ชัดเจนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ ชั้นล่างสุดก็คือสีฟ้านะคะ ต่อไปเรามาทำชั้นที่สองกันต่อเลย หรือว่าชั้นตรงกลางนะคะ ซึ่งชั้นกลางนะคะ เราจะแบ่งนมมาที่ เจ็ดสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็จะใส่สีเหลืองนะคะ สำหรับเรื่องสีนี้ใส่ตามชอบได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะเติมนมข้นหวานไปที่ สิบมิลลิลิตร ค่ะ สำหรับชั้นตรงกลางหรือว่าชั้นที่สองนะคะ ค่ะเนี่ยก็ได้แล้วนะคะ สำหรับชั้นตรงกลางนะคะ สีเหลืองค่ะ ต่อไปเราจะมาทำชั้นบนสุดเลยค่ะ จะทำเป็นสีชมพูนะคะ โดยชั้นบนสุดจะใช้นมอยู่ที่ แปดสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็หยดสีลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ สำหรับชั้นบนสุดนะคะ เราจะไม่ใส่นมข้นหวานนะคะ เราจะผสมแค่สีแค่นี้พอค่ะ เทคนิคการแยกชั้นนะคะ เราต้องไล่ระดับความหวานแต่ละชั้นค่ะ โดยชั้นที่หวานสุดนะคะ จะต้องอยู่ข้างล่างค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าน้ำของเรามีความหวานเท่ากัน เวลาเราเทลงไปเขาก็จะไหลลงไปรวมกันเหมือนเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นชั้นบนสุดของเราเราจะไม่ใส่ความหวานเลยนะคะ เราก็ผสมเสร็จแล้วทั้งสามชั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเทใส่แก้วกันเลยดีกว่าค่ะ โดยที่จะใส่ชั้นแรกลงไปก่อนนะคะ นั่นก็คือสีฟ้าค่ะ ชั้นนี้ของเราจะมีความหวานมากกว่าชั้นอื่นนะคะ ชั้นที่มีความหวานมากๆให้อยู่ด้านล่างนะคะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำแข็งเลยค่ะก็อัดๆเขาหน่อยนะคะ เพราะว่าอันนี้ใช้น้ำแข็งหลอดเล็กค่ะ ไม่ได้ใช้น้ำแข็งบดละเอียดนะคะ ถ้าใช้น้ำแข็งบดละเอียด เขาก็จะมีความหนาแน่นมากกว่านะคะ เขาก็จะแยกชั้นได้ดีกว่าค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเทชั้นตรงกลางชั้นที่สองเลยค่ะ ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ที่เราผสมไว้ค่ะ ก็เทลงไปเลย เทวนๆนะคะ เนี่ยค่ะ สังเกตไหมคะ ก็จะมีสีเหลืองไหลลงไปข้างล่างเล็กน้อยใช่ไหมคะ อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวสักพักนึงเขาก็จะลอยตัวขึ้นมาแยกชั้นอย่างชัดเจนค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วนะคะ แล้วก็ชั้นสุดท้ายของเราเลยค่ะ สีชมพูนะคะ ใส่ลงไปเลย เทวนๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้แล้วนะคะ สำหรับนมหมีเรนโบว์ของเราค่ะ สีพาสเทลฟรุ้งฟริ้งน่ารักเลยนะคะ จะแต่งด้วยวิปครีมสักหน่อยนะคะ อาจจะบีบไม่ค่อยสวยนะคะทุกคน เพราะว่าหัวบีบเขาเล็กเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตกแต่งด้วย waffle stick สักหน่อยนะคะ หรือใครจะตกแต่งด้วยอย่างอื่นก็ได้นะคะ ก็เอาตามที่มีได้เลยค่ะ ค่ะเนี่ยก็ได้แล้วนะคะสำหรับนมหมีเรนโบว์ของเราค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ตั้งไว้นานก็เริ่มจะละลายแล้วนะทุกคน แล้วก็เนี่ยค่ะ เมนูปั่นที่เราปั่นไว้ก่อนหน้านี้นะคะ สีก็เริ่มไหลลงมารวมกันแล้วค่ะ เพราะว่ารอนานนะคะ กว่าจะทำเสร็จค่ะ เนี่ยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะสำหรับเมนูนมหมีปั่นแล้วก็นมหมีเย็นนะคะ เป็นนมหมีเรนโบว์หรือว่านมหมีพาสเทลสีรุ้งนะคะ สำหรับราคาต้นทุนนะคะ ก็ตามนี้ได้เลยค่ะ ราคานี้ยังไม่ได้รวมราคาของวิปครีมแล้วก็ท็อปปิ้งนะคะ เราคิดต้นทุนเฉพาะต้นทุนของน้ำหนึ่งแก้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมลองไปทำกันดูค่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ